สวัสดีครับ ผมเบนซ์88ออโต้นะครับ วันนี้เราก็มีรถดีๆ มานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็น Mazda 2 นะครับ จะเป็นรถ Eco Car นะครับ เครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2019 นะครับ ในส่วนของรุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น Sport High Plus นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ รถปี 2019 นะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 55,000 กิโลนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ในส่วนของ Mazda 3 คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านนอกก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2019 นะครับ คันนี้จะเป็นตัวท็อปไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight มาให้เรียบร้อย ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ นี่นะครับ ไฟตัดหมอก คันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับสำหรับ Mazda 2 นะครับ ปี 2019 ไมล์ 55,000 กิโลนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็จะดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ล้อแม็กรมดำนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางขนาดยางนะครับ จะเป็น 185 R15 นะครับ นี่นะครับ ยางนะครับ นี่นะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> มีกันสาดไม่ครบนะครับ กุญแจนะครับ ในส่วน Mazda 2 คันนี้กุญแจสำรองครบ 2 ดอกนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกุญแจนะครับ อันนี้เอากุญแจใส่กระเป๋านะครับ กดประตูเปิดเอง อันนี้จะเป็นกดสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ ในส่วนของด้านภายในรถนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Mazda 2 ที่เป็นรุ่นพวงมาลัยใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับ ดูจากสภาพภายในกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ นี่นะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ เลขไมล์ 55,000 กิโลนะครับ เราขายที่ 438,000 บาทนะครับ Mazda 2 ปี 2019 นะครับ ดูนะครับผม กระจก มองข้างนะครับ สามารถพับได้นะครับ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ มี <coughs> กระจกไฟฟ้า 4 บานเรียบร้อยนะครับ ดูจากดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ในส่วนของรถของเรานะครับ เราจะเน้นรถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ และในส่วนของเลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับ book service มีครบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมในส่วนของด้านนอกก่อนนะครับแล้วที่เหลือจะเป็นภายในรถนะครับ นี่นะครับ เบาะนะครับใหม่มากนะครับ แผงประตู สวิตช์กระจกก็เป็นลาย Kevlar มาให้เรียบร้อยนะครับ รถของเราเดิมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถนะครับไม่ว่าจะเป็นครีบฉลามนะครับก็มีมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับไปปัดหลังนะครับ นี่นะครับในส่วนรุ่น Sky Active นะครับเทคโนโลยีนะครับ โลโก้ Mazda 2 นะครับ มีในส่วนของไฟเบรกไฟท้ายนะครับจะเป็น LED นะครับนี่นะครับ มีมาให้เรียบร้อย มีเซ็นเซอร์กันชนหลังมาให้4จุดนะครับในส่วนของ Mazda 2 คันนี้นะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายนะครับ มีโหมดกด สำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ นี่นะครับจากโรงงานนะครับ นี่นะครับมีที่บังสายตามาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับในส่วนของด้านท้ายเดี๋ยวผมจะพาชมความเดิมของรถนะก่อนนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะครับ น็อตฝาท้ายนะครับไม่มีแกะเลยนะครับ นี่นะครับเดิมจากโรงงานมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับปี 2019 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านซ้ายนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายล้อแม็กลมดำนะครับมาจากโรงงานนะครับ รถคันนี้เดิมนะครับไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับสำหรับ Mazda 2 นะครับ Sky Active คันนี้นะครับ นี่นะครับ วิ่ง 55,000 กิโลนะครับนี่นะครับ อุปกรณ์ครบหมดแผงประตูถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ นี่นะครับ Mazda 2 คันนี้เราขายแค่ 438,000 บาทนะครับ 438,000 บาทรถปี 2019 นะครับถือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในส่วนของ Mazda 2 นะครับจะเป็น Sport High Plus นะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาชม ในส่วนของด้านในรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมในส่วนของภายใน Mazda 2 คันนี้ครับจะเป็นรถปี 2019 นะครับดูจากการดีไซน์นะครับถือว่า ค่อนข้างสวยงามและดูค่อนข้างทันสมัยนะครับดูจากเบาะนะครับ เบาะคนขับนะครับนี่ปีกนะครับยังไม่มีล้มเลยนะครับนี่นะครับปีกนะครับดูจากลายเบาะนะครับใหม่มากเลยนะครับ สำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านภายในรถนะครับ สำหรับ Mazda 2 คันนี้ถือว่าออปชั่นค่อนข้างเต็มมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Air Auto นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมกดสตาร์ทให้ดูนะครับ เสียงเครื่องนิ่มเลยนะครับ มี display นะครับบอกความเร็ว ในส่วนของด้านบนนะครับ นี่นะครับ หรือ บอกแสดงผลนี้เป็นดิจิตอลนะครับ ตัวเลขนะครับ นี่นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับจอแสดง 2 อย่าง หรือลูกค้าต้องการปิดในส่วนของจอด้านบนสามารถเลือกปิดได้นะครับ ในส่วนจอ display ด้านบนนะครับ Mazda 2คันนี้เป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่นะครับ ดูดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ในส่วนของจอนี่ทำมาเหมือน BM เลยนะครับ จอ เดี๋ยวผมในส่วนของแอร์นะครับ ในส่วนของแอร์เป็นแอร์ออโต้มาให้จากโรงงานเลยนะครับ อันนี้สามารถเล่นแผ่นได้นะครับ ใส่แผ่นโชว์ที่จอนะครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ นี่นะครับ กล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของนี้นะครับ จะมีในส่วนของด้านเกียร์นะครับ สามารถเลือกปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ นี่นะครับ เป็นโหมดสปอร์ตจะมีไฟโชว์ที่หน้าจอนะครับ มีระบบ i-Stop นะครับ มาให้จากโรงงานเลยนะครับ เวลาติดไฟแดงรถจะดับเองนะครับ แต่พอเวลาเหยียบคันเร่งก็คือจะติดเองไอจะเอง มีระบบกันลื่นกันไถลนะครับ VSC VRC มาให้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างทันสมัยมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ
Forces sought to eradicate any remaining pockets of dissent, cracking down on the opposition, rights groups, and media out to the Emirates newsroom for a search there.
นี่นะครับ มีมาให้ ครบหมดเลยนะครับแอปพลิเคชัน การสื่อสาร การตั้งค่านะ ครับ
Telegram deputy editor Alexander Pisetsov
ดูจากภายในค่อน ข้างสปอร์ต
said his home was also searched and his phone, computer, and other devices were confiscated.
มากเลยนะครับ มี cruise control ล็อกความเร็ว
He said it was part of an investigation into public order offenses.
มาให้เรียบร้อยนะครับ Mazda 2 คันนี้ ถือว่าค่อนข้างครบมากเลยนะครับ
And with that, the New Times Army News for more updates around the clock at 88 FM 95.5 and also online rt.area.go.th.
ในส่วน ออปชันนะ ครับผม เลขไมล์อยู่ 55,000 กิโลนะครับ เบาะนี้ใหม่มากนะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ กดสตาร์ทมาให้เรียบร้อยนะครับ book service อะไรมีอยู่ครบนะครับ
I'm Pracham Witprachsit. สวัสดีครับ
book service นะครับ ประวัติเช็คศูนย์นะครับผม นี่นะครับ ในส่วนของ Mazda 2 คันนี้นะครับ เราได้รับรอง มีการตรวจสภาพจากขายดีมาให้เรียบร้อยนะครับ ว่ารถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ ลูกค้าได้ เชื่อ มี ให้เกิดความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับ อุปกรณ์นะครับ ไฟบนเพดานก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ
ทั้งชาวจีน
ในส่วนของด้านเบาะคนขับนะครับ ถือว่านั่งสบายและค่อนข้างกระชับนะครับ สไตล์ Mazda 2 นะครับ ในส่วนของ
มีรสชาติและการ
ออปชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับ กระจกไฟฟ้า central lock มีมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ
ไหหลำและซี่โค
พับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยว ในส่วนของด้านหน้านะครับ มีที่เสียบ USB มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาชมในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังนี่ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับ อันดับแรกนะครับ มี belt ให้ 3 จุดเลยนะครับ นี่นะครับ belt นะครับ แล้วเบาะนะครับสามารถพับได้นะครับ นี่นะครับ เพื่อหยิบของด้านหลังนะครับ นี่นะครับ หรือซื้อของนะครับ พับได้2ข้างเลยนะครับ ในส่วนของ Mazda 2 คันนี้นะครับ นี่นะครับ อ๋อติด belt นี่นะครับ นี่นะครับ ล็อกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจากสวิตช์กระจกนะครับ ดูจากการดีไซน์นะครับ ค่อนข้างทันสมัยนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2019 นะครับ รถของเราเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีทำสีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 นะครับ ระบบเครื่องยนต์จะเป็น Skyactiv เทคโนโลยีให้มาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซีนะครับ ในส่วนของด้านความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีระบบ Airbag ABS มาให้จากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ Airbag ABS นะครับ นี่นะครับ ดูจากน็อตนะครับน็อตแก้มนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับน็อตหัวโช้คเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงก็คือเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีแกะเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 55,000 นะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับสติกเกอร์ เดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับ Airbag ABS มีมาครบหมดเลยนะครับสำหรับ Mazda 2 Skyactiv คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ Mazda 2 คันนี้จะเป็นรถปี 2019 นะครับ เลขไมล์อยู่ 55,000 นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซีนะครับ ในส่วนของรุ่นนะครับ Sport High Plus นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ออปชั่นถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag ABS นะครับ อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยนะครับ หรือจะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ มีมาให้ครบนะครับ ไฟหน้าเป็น LED มี Daylight นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เราขายที่ 438,000 บาท คันนี้นะครับก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผม ในส่วนของ Mazda 2 คันนี้นะครับ เราก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ ก็คือ ผ่อน 4 ปีนะครับ ดอกเบี้ย 2.89 นะครับ อยู่ค่างวดอยู่ที่ 11,266 บาทนะครับ ผ่อน 4 ปีนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ 2.89 นะครับ ในส่วนของ 5 ปีนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.25 นะครับ ค่างวดอยู่ที่ 9,392 บาทนะครับ หรือจะเป็นผ่อน 6 ปีนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.89 นะครับ ค่างวดอยู่ที่ 8,300 บาทนะครับผม รถของเรานะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับ <coughs> ไมล์ที่ 55,000 กิโลนะครับ เรารับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์เรารับประกันให้นะครับผม <coughs> ก่อนออกรถถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคันนะครับ หรือลูกค้าไม่สบายใจนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ที่ศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับก่อนนะครับ คันนี้รถใหม่ป้ายแดงอยู่ 600,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 700,000 นะครับ ปี 2019 นะครับผม ก่อนอื่นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกนะครับ ก็เรามีบริการส่งรถให้นะครับ หรือลูกค้าต้องการเซ็นไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่นะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ก่อนอื่นเบนซ์88ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ